ครับวันนี้ทีมงานของ เมืองเหนือพารวยนะครับ ได้มาเยี่ยมสวนลำไยที่จังหวัดลำพูน ซึ่งตอนนี้เราถ่ายไว้นี้ ก่อนที่เราจะใช้ เนจิกรีน 95 แล้วก็ปฐพี 5 ดาวนะครับ เราหาให้ดูก่อนเดี๋ยวนะครับยังไงลองมาคุยกับ ทางเจ้าของสวนดูก่อนนะครับ สวัสดีครับลุง สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
เฉลิม
เฉลิมที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรครับ
อันนี้มันเป็นบ้านให้บ้านสวนเขาว่าวังหมี
วังหมี
เนี่ย
วังหมีเนาะแล้วหมีมีเปล่าครับตอนนี้
โอ้โหแล้วหมีหมีแล้ว
<laughs> โอเคอันนี้สวนลำไยของคุณลุงทั้งหมดมีกี่ต้นครับ
230
230ต้น ทั้งหมดกี่ไร่ครับเนื้อที่
มัน ประมาณ15 ไร่พวกนะ
15 ไร่ แล้วก็ ที่ปลูกมานี่คุณลุงปลูกได้นานยังครับกี่อายุได้เท่าไหร่แล้วครับลำไย
40 ปีแล้วเนี่ย
40 ปี
แก่แล้วเลยตัด
แล้วปัญหาที่เคยเจอเป็นเรื่องอะไรครับที่ว่าเจอกับสวนลำไยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องไหนครับ
มัน น้ำนะกะ
ปัญหาน้ำ และพวก โรคพวกเชื้อราพวกอะไรเคยมีไหมครับ
มันจะมี ไอ้โรคนะไอ้เขาเรียกเพี้ยหอยเพี้ยอะไรนะ
เพี้ยหอยอ๋อ
ขาวๆนะ
ครับแล้ววิธีแก้ไขคุณลุงเคยใช้อะไรครับ
ไซเลนเนตพ่น
ใช้แลนเนตเลยเหรอ
แน่นอน
อ๋อแล้วพวกปุ๋ยพวกอะไรนี่เคยใช้อะไรครับ
เรือใบไข่มุก
อ๋อเป็นปุ๋ยเคมีเนาะพวกปุ๋ยอินทรีย์เคยใช้ไหมครับ
ปุ๋ยอินทรีย์เคยเอานั้นนะกะ เฮ้ยยี่ห้ออะไรนะ
อ๋อเคยใช้อยู่เนาะแล้วได้ผลเป็นไงครับ
มันช้ากว่าไอ้นี่
อ๋อมันช้ากว่าแต่ทีนี้ถ้าวันเนี้ย ทีมงานของปฐพี5ดาวจะเอาปุ๋ย เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับของปฐพี5ดาวให้คุณลุงทดลองใช้แล้วก็จะมีเรื่องของสาร เพิ่มประสิทธิภาพให้กับพืชนะเป็นของเนจิกรีน95ที่จะเอามาพ่นฉีดพ่นเพื่อทดลองให้กับคุณลุงสักต้นสองต้นคุณลุงว่าไงครับโอเคไหมครับ
ไม่เป็นไรได้
ไม่เป็นไรได้ดูเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับปฐพี5ดาวครับ
นี่วางไว้ก่อน
เราจะทำการละลายปฐพี5ดาวเพื่อที่จะเห็นผลไวปกติแล้วถ้าเรา ใช้เป็นเม็ดก็ได้นะครับแต่เราต้อง ลดน้ำ แล้วทีนี้มันจะนานไปแต่เราต้องการให้เห็นผลไวเราต้องละลายน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปราดนะครับ
มาแล้ว
ในโคน
น้ำมาแล้วค่ะ
ละลายเลยนะครับใส่เลยครับใส่เลย
ใส่เลยเนาะ
มา คนครับคน
โอ้โหไม้คน
นี่เครื่องมือค่ะ
สุดยอดไม้คนค่ะ
มาก็หลวงไปพะเยานะปะหลวง
ครับ
อัดวิดีโอ
ที่จริงแล้วถ้าเราใช้ มือขยำก็ได้นะครับ
อัดได้
เพราะมันไม่มีสารพิษ มันไม่มีเคมี มันเป็นอินทรีย์นะครับ ไม่มีอันตรายต่อคนใช้และคนบริโภคด้วย
อันนี้ถังมันลึกค่ะ มันไม่สะดวก
ครับทางมันเลือกไม่สะดวกเราเลยใช้ไม้คน ที่จริงแล้วใช้มือคนก็ได้ครับ ถ้าไม่มีไม้นะ ของเราเป็นอินทรีย์นะครับ ปลอดภัย 100% ไม่มีสารพิษเจือปน ไม่มีเคมีเจือปนนะครับ
ละลายง่ายนะคะ
อันนี้เป็นการแค่ทดลองเท่านั้นเองนะครับ ที่เราละลายน้ำทาถ้าจริง ๆ แล้วถ้าเราใส่เราไม่ต้องละลายน้ำก็ได้ครับ ใช้เป็นเม็ดเลยครับโรยรอบโคนต้นนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับโคนต้น
ค่ะ
การที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไร รอบๆตรงพุ่มเนี่ยเราเป็นจะต้องมีกันน้ำกันไม่ให้น้ำปุ๋ยมันไหล นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องมียกล่องอีกนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้เขาทำไว้นานแล้วไม่เป็นไร มันก็ใช้ได้อยู่นะฮะ อันนี้คือการกันไม่ให้น้ำปุ๋ย แล้วทีนี้รากหากินของต้นไม้นะครับ มันจะอยู่ระยะตรงพุ่มพอดีนะครับ ตรงพุ่มของต้นไม้ นะฮะรากหากินคือรากฝอยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ได้ผลมันต้องทำอย่างนี้ครับ อันนี้เขา เจ้าของสวนเขาทำไว้ก่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ราดแล้วนะคะ